สวัสดีจ้าพบพ้อกับน้องอุ้ยฮักอีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้พามายาม ควายคอกของปู่จ้าบริเวณทางหลังนี่ก็สิเป็นหนองทมจ้าพี่น้องมาเบิ่งความแข็งแรงของหนองทมจ้า ช่วง เช้าปู่ก็สิเอาควายนอนอยู่บริเวณหนองทม เอาควายนอนน้ำก็สิเป็นสระ ทางนาของพ่อตี โซนทางฝั่งทางพูนล่ะจ้า เดี๋ยวสิให้พี่น้องเขาเบิ่งสภาพหนองทมตอนนี้จ้า จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าหนุ่มน้อยสาวน้อย ปาดโท นางหงไม่คือโพดโพแถบนี้ พูดหน่อยเตี้ยกับพ่ออีเตี้ย
อันนี้กระบอเรียน
เอาตัวใดเนี่ย
สายหมอก
โอ้โหสายหมอกขี่ได้ด้วย ปาดโทสายหมอกก็เป็นบ่าวแล้ว
สายหมอกเขาลงน้ำเลยเด้อ
จ้ะ เพิ่นกะสินอนน้ำนอนตมอยู่นี่จังน้อยดอกพี่น้องกะสิย่างพุ่นละ หากินหญ้าจ้า โอ้ยแดดพี่น้องเอ้ยแดดคักนี่แดดบ่ายสองกว่าสิบ่ายสามแล้วจ้านี่ จ้าก่อนที่สิเอาควายไปเลี้ยงน้ำหัวไฮปลายน้าน้ำโคกน้ำดอนก็สิเอาปล่อยลงเล่นน้ำหนองทมเล่นตมเล่นหยังอยู่นี่ก่อนจะผ่อนคลาย ความร้อนออกจากผิวหนังของควายจ้าเพิ่นก็สินอนเกียกน้ำเกียกตมลักษณะนี่แหละจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันจ้าเบิ่งความน่าฮักของเขาจ้า จ้าแต่ละตัวโอ้ยนอนน้ำนอนตมแบบมีความสุขเลย ว่าไงครับตัวเล็ก ย่างงอมงอกงอมง่อยมาแท้ มา พี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ยเบิ่งอัน เบิ่งเด้อแม่หนูเอ้ยเบิ่งเราเล่นตมดูพุ่นน่ะ พุ่นเบิดหน้าใส่อีกตั้งหาก เราเล่นตมแบบมีความสุขเลยนี่ของแม่หนูอีกตัวหนึ่งกำลังย่างมา นอนตมนอนตม นอนตมเร็วเย็นเย็น ความสุขของควายก็คือได้นอนตมนอนน้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง โอ้ยแล้วสิขี้ตมใส่เราบาดนี่ คุณโอ้ยนางไม่ไงไม่กับพ่อได้ ลบลบลบ ลบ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  เป็นแล้วที่นี่ จ้า แข็งแรงค่ะคักพี่น้อง แข็งแรงหลาย แต่หญ้ากับบ่แทบสิบ่มีให้งัวให้ควายกินแล้วแต่ว่าหม่องที่ปู่เราเลี้ยงอีหลีนี่สิบ่แม่นหม่องนี้จ้าเดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งจ้าว่าปู่เลี้ยงอยู่ไสจ้าพี่น้อง ไปเลยจ้า จ้า ควายทุกตัวก็กำลังสิพักกันย่างเขาโคกจ้าพี่น้อง ไปหากินหญ้าอยู่ในโคกก็สิสอดไปทางพูนเดี๋ยวสิพาน้ำไปเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้ปู่เอาเลี้ยงจังได หัวควายได้กินหญ้าแบบใดมันคืออ้วนดีแท้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง บริเวณที่ปู่เอามาเลี้ยงจ้าพี่น้อง ปูมันคือบ่จอดจึกมันสิไปไสเนี่ย โอ้ไปนอนให้ ผักบุ้งเอเล่อยู่แล้วก็บ่ห่วงกินแหมไปแล้วพี่น้อง ไปจ้าน้ำก้นไปเลยผุ่น11 ตัว วันนี้พามาเลี้ยงซอยปูจ้าพี่น้อง สายหมอก สายหมอกกินผักบุ้งแบบแซ่บเลยบาทนี่ คอยย่างน้ำก้นไปนี่แหละจ้าพี่น้องเบิ่งว่าเราสิไปกินหยุด เป้าหมายคือผู้โน้นให้เอิดเติดพุ่นละจ้า กินอยู่ช่วงนี้ก้อนสูหญ้ากำลังงาม หงเอ้ย หงอยู่ กินก่อน โอ้มันมีแม่มันจากโตอยู่เนี่ย มันเหมือนสุโต กำลังอยู่ เอาไหม อีไม่ทับตัวใดไว้ปู ฮะ ทับบักดอกไฟเมืองเลย ตะวันนางอัน เอสโซนี่จ้าทับมาแล้วแต่บ่รู้ว่าพ่อเป็นตัวใดเพราะว่าซื้อมาน้ำหนักสีบุญเรืองพี่น้องก็สิจำได้อยู่มั้งนี่จ้า อ้วนขึ้นหลายต่อเพื่อนน่ะ อันยางมาน้ำก้นผุนแม่ใหญ่พูนยายหงจ้านั่น นางหงนั่นก็ทับผ่านแล้ว ผ่านไปก่อนเฮือปัว อีหงผ่านไป หงได้2 เดือนแล้วจ้าทับเก้าเจริญ อยากไล่ซื้ออยู่พี่น้องจำบ่ได้มาโดนจ้ากว่าตัวใดเป็นตัวใดแต่ว่าตัวน้อยๆนี่จำได้อยู่ ลูกของอัน ดีเซลจ้าเนี่ย ตัวผู้น้อยหันหน้าเฮ็ดแพ้แว่มานี่ โอ้ยเราก็ได้หมองหญ้ากินอยู่ดีแถบาทที่นี่ไหม
นี่โกติ
จ้ะ มันแกก็มูกับย้ายนิโกย้ายดีเซลนี่แหละเพราะว่า มันมาตั้งแต่น้ำเพลินแล้ว นั่นลูกเรา
ตัวใด
ตัวอันผู้น้อยที่กินหญ้าอยู่นั่นน่ะ
โอ้ที่หันก้นมา
แม่นจ้ะ กินหญ้ากินนาลีอยู่นั่นล่ะ
ได้จากเดือนแล้วลูกเรา
เอา สิบ่4 เดือนนี่บ่เหรอ สิอยู่วังนี่เหรอจ้ะ <laughs> แล้วตื่นที่หยา
ตื่นนางงามครับผม
พี่น้องอยากเห็นว่าผู้ใดมาน้ำฝุ่น ไปนั่งมุมนั่นควายตื่นนั่งงาม
ไม่โตดโหดเนาะ
ควายตื่นเนาะเฮ้ยเนาะเฮือ ใครอยู่มันมาตื่นหาคนมันตื่นออกขางอยู่ กินลูกหลายกินแต่มันดีไรสั้นเนี่ย ปูยามเอานอนน้ำปูนอนน้ำใส สาปุตี ตัวนี้จำซื้อแล้วบ่ได้อีกแล้ว ท้องกาว
ตัวไหนท้องเก่า
นี่ท้องกาว
ตัวนี้ชื่อทองกาวเด็ก
จ้า
อายุ
อายุจักปี แขวบ่ทันได้โลนดอกพอวัดประมาณ2 ปีกว่านี่ล่ะ
ห้องเก่ามาไหมเจ้ะ
ท้องกาวนี่เป็นของอัน แม่หนูเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็ให้ปู่เลี้ยงต่อจ้ะมีท้องกาวแล้วก็มีอัน ท้องหยังก็พ่อปู่ ฮะ
ตัวใดจ้ะ
แต่ปู่เราก็จำบ่ได้กันละพี่น้อง
ตัวใด
ตัวนั้นเด้
โอ้ตัวนี้ เราอายุจักปีแล้ว
อันตัวนั้นได้3 ปีกว่าเพราะว่าได้ลูกหนึ่งแล้ว
3 ปีกว่า ได้ลูกหนึ่ง ลูกเราอยู่นี่บ่
อยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าตัวใดมันคือกันไปหมดละโลด กินหญ้าอู้หญ้าหวายไหมอ่อนอีหลีมุมนี่
แล้วอันหน้าม้วนๆเนี่ยตัวใดเนี่ย
นี่น่ะสิมันธันวาจ้ะ
ธันวา
คิดว่าเด้นี่
ธันวานี่เป็นลูกตัวใดฮะ
ธันวานี่ เป็นลูกของตัวใดล่ะเฮ้ยเพราะว่าอุ้ยก็จำว่าได้คือกัน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าน้ำเพชรอยู่พุ่น น้ำเพชรอันลูกอันย้ายอันใหม่ ได้มุมดีแท้วะ นี่สาวทองเก้าโอ้ยคุณนะ เรามันบักฝ่ายเด้เนี่ยเพราะว่า ตัวนี้จำได้อยู่ว่าเรามันบักฝ่าย โอ้ยบุกกินหญ้าไหม ยาง แซ่บเป็นตาหน่ายเลยพูดแล้วสันว้ากะเลย จ้าเอ แซ่บบอ แน่อย่าห่วงกันกินน้ำกันดีๆ
ไม่ใช่อันนี้โกมันคืออยากเที่ยว เราก็เท่ๆ
ส่วนละเบ้ยบุกขึ้นกินหญ้า ก็เป็นแต่กินตัวหญ้ามุมนี่มาปาดทั่วบางแม่นั่นกินกันว่าต่อหวนกุดุดพี่น้อง หญ้างามๆเอเลมูเขากินแลนกินแลนมึงแล้วกินจนว่าเพียนหมดไหม ปาดทั่ว มึงแล้วกินจนเพียน จนเหลือแต่ต่อเฮ็ดกุดุดอยู่
แล้วไม่ใช่ดีเซลเนี่ย เรามีทองได้จากเดือนแล้วปะ
อัน บ่รู้คือกันเพราะวัดว่าเราได้จักเดือนเพราะว่าเอามาเพิ่นก็ว่ามันมาแล้วแม่จ้ะ แม่นแต่มาอยู่กับปู่ก็ได้จักเดือนแล้วอูก็บ่ได้ไล่ซะแม่ยายดีเซลเฮาเนี่ย
สังเกตเอาเนาะ
จ้ะพุ่นละเบิ่งสังเกตไปอีกก็สิไล่ๆกันกับอันอีดอนของอัน พ่อใหญ่นัดล่ะจ้ะอีดอนกับมันใหญ่ท้องโยดแล้วเด้
จ้ะ
ก็สิไล่ๆกันน่ะล่ะเบิ่งทรง
มื้อนี้มาเลี้ยงควายแล้วก็เบิ่งควายกินหญ้าเพลินๆครับพี่น้อง วันนี้มาเลี้ยงควาย
โอ้ยพุ่นน่ะคิ้วภู
แล้วก็เบิ่งควายกินหญ้าเพลินๆครับพี่น้อง
ขนาด5 โมงกว่าเด้อนี่ ยังฮ้อนไม่เอา
ใหม่ๆ แซ่บบ่ไหม
พุ่นอันนี้ลูกนางไม้เนี่ยเพราะว่าที่เกิดไม้นั่นล่ะเนี่ย ตัวผู้น้อยที่บุกขึ้นมาข้างๆกันเนี่ย แล้วก็สิมีน้ำเพชร ไม่รู้ว่าน้ำเพชรหายไปใส่อีกแล้ว เฮ้ยกินหญ้าไหม
มาได้ครับพี่น้อง มาได้ครับพี่น้องมาเลี้ยงควายซอยตาโอดครับ นี่ตาโอดเรามีหมูนะครับมื้อนี้ โน้นพี่แหลมครับ
แซ่บบ่ไหม
พี่แหลมอยู่ไกลๆ
กินจังไดมากินคำใหญ่ได้สาใจแท้มึงไหม
พี่แหลมก็มาเลี้ยงควายซอยให้กันครับมื้อนี้ พี่แหลมเราก็มาเลี้ยงควายซอยให้กันครับมื้อนี้
กินได้สะใจมาก อันพี่น้อง มื้อนี้ฮักเด้ออีสาน ชาแนลสิมาอยู่เบื้องหลังของพ่อวัด การถ่ายทำพี่น้องสังเกตพ่อวัดจ้ะ
เบื้องหลังกับเบื้องหลังโพด
นี่ล่ะพี่น้องการทุ่มเทถ่ายทำของพ่อวัดพับแผบแปบขา
อันนี้น้องกำไรเหรอ
พ่อวัดงวกเบือบดู
อันนี้น้องน้ำเพชร
หาน้ำเพชรน้ำเพชรไหนสิแมน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่น้อง ว่าธรรมดาในการถ่ายทำพ่อวัดนี่ทุ่มเทขนาดจ้ะผู้ใดได้เบิ่งฮักเด้ออีสาน ชาแนลสิได้รู้ว่าพ่อวัดทุ่มเทกับการ ถ่ายทำส่ำใด
ปกติพอวัดทุ่มเทหลายกว่านี้ครับ
มื้อนี้บ่เห็นพ่อวัดเมียบซื่อๆได้พี่น้อง <laughs> อันนี้สามตัวนี่อยู่น้ำกัน ลูกเล็ก น้ำเพชร ยายไหม ส่วนนั่นยายหง นางหง เดี๋ยวเบิ่งยายหงกินหญ้าก่อน หงแซ่บบ่เจ้าคือได้กินหญ้าดีแท้หง
อยู่ดีเรามาไทย
หงคือจังกินโพดกินโพดแท้หง เอ้ยเรากินได้ดีแท้วะ น้องกาวหญ้าเขียวๆคือว่าไปกิน อันที่เรากินนี่คือหญ้าบักหอกเลยจ้ะพี่น้องหญ้าบักหอกเนี่ยหัวควายสิเป็น มักอีหลีจะเป็นหญ้าที่ว่าหัวควายมักหลายจ้ะนี่หญ้าบักหอกเป็นแห้งปันได้เพิ่นก็สิเลี้ยมกินจ้ะนี่ นี่คือสาวทองกวาวจ้ะ อ้วนดีดีท้องกาวเพิ่นก็ได้งามซะแม่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเจ้าก็ได้ซื้อแท้แท้ เจ้าก็ได้ซื้อแท้ก็มือเนาะควายเอ้ย <laughs> เราซื้อควายเนาะพ่อพี่แหลม ตั้งซื้อว่าควาย คออัวยอคออัวอายอ จ้า
อันนี้ละ
เป็นหยัง
อันนี้สาวควายจ้าพี่น้อง
นึกไหล มันก็ง่ายๆว่าอีควายเจ้ะ
จ้าเรากำลังกินหญ้าอยู่พุ่น
เออ
โอ้ยกองก้นกูดจุดท้ายพุ่นนี้พี่น้องเอ้ยอยากให้มาเห็นสภาพ
ปวดขา
เคลื่อนย้าย
ใส่บัตร
ไปแล้ว โอ้ยมาแม่สองตัวแล้วนะ ใส่หมอก หมอกหมอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย หมอกเอ้ย พันวา งวกงวก เสยปานหมาตดวะ หุย เอื้อนได้มันกับว่าหมาไปเบิ่งดูพี่น้องผู้น่ะสองตัวพี่กับน้องมันน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาเด้อ
โอ้ยตายแล้ว
มีอิมซิม
บ่สะทบสะท้านบ่ติงเลย
หิมะหิมะ
เบิ่งเบิ่งอุ้ยสิงอเอิ้นนะ ว้า
นั่นคือ ไปแล้ว
ว้า เสยบ่สะทบสะท้านแซ่บได้ผักบุ้งโอ้ยตาย
บ่เงยหัวเงยหางเลย
สายหมอก
กับหยัง
ทันวา เอา
เงียบอิ่มซิม
เสยทางนั้นได้ยินเสียงปูไปมุมนั่น
ไปอัดละ
หมอกยังไหมหมอก ไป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  แลน แลนแม่แลนแม่ แลน แลนเร็วๆ ไปแลน ไปเราพี่น้องดากม้วนมิ่งกิ้งวะ ว่ากับสายหมอกจ้ะ
ฉันว่า สายหมอก
แล้วนี่
จ้ะ
แฟนคลับมานี่คอยซอย
พี่น้องจ้าอยู่ทางไกลทางไกล บ่ว่าสิเป็นภาคเหนือกลางอีสานใต้ ภาคตะวัน
จ้านี่กับไล่มาจากหม่องไฮ่นาเราก็สิพากันมากินมาเล็มอยู่ในไฮ่นี่แหละจ้า หญ้านี่โอ้ยเขียวดีอยู่พี่น้องน้ำขอกเด้แต่อยู่กลางๆก็แห้งคอรอละจ้านี่ บรรยากาศยามแลงเลี้ยงควายปล่อย น้ำไฮ่จ้า แต่ละหนังแต่ละตัวพี่น้อง กินน้ำมูนี่ละ ก็สิกินนี่ออกไปพูนไปลงน้ำจะน้าปูตี เขาคอก ก็บ่เขาโคก ป้าดวิวจังไดมางามแต่พี่น้องวิวบ้านน้องอุ้ยแม่ พูดอะภูเขา โอ้ยผู้ใดย่องย่องเจ้าของเอาเองก็ได้วิวจังไดมาดีแท้ ควายก็รู้สึกว่าอยู่ดีดีบาทเนี่ย กำลังอยู่จ้าพี่น้องควายกำลังอยู่ดี กินหญ้าย้ำมือแรงจ้า อุ้ยทิวทัศน์ย้ำมือแรงไหม พูดน่ะภูเขาภูเวียงเฮ็ดครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้อง อยู่ดีคักบาทนี่ บ่มีเสียงเว้าก็ย้อนว่าเงียบๆว่านึงหันอยากให้พี่น้องเห็น ความว่าเป็นธรรมชาติจักหน่อยจ้ะพี่น้องยินเสียงคิกเสียงขอเบิ่งควายเลี้ยงควายนำกันจ้ะแบบใกล้ชิดจ้ะ ปิดขอบ สนามหญ้าเลยจ้ะนี่สนามอีหลีตัวพี่น้องมึงกว้างสุดหูสุดตาจ้ะ แซ่บบ่ กินกินกิน จ้าพี่น้องน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าค่ำแล้วสมมาพักควรแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อก่อนจ้าเอาเลี้ยงซ้ำนี่ละจ้าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อลุ้นมื้อใหม่น้องอุ้ยสิพามาเลี้ยงใหม่จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลี้ยงซอยปู่โอดแล้วเป็นจังไดจ้าบรรยากาศ ดีคักเนาะจ้ามื้อนี้แดดบ่ออกตอนค่ำ คันมืดตึ๊บเลยพี่น้องเนี่ย ก็สิได้หนีจากพี่น้องก่อนจ้าวันนี้ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนลอีกเด้อจ้า จ้า มาเด้อพี่น้องมาเลี้ยงควายออนไลน์นำกันจ้าเนี่ย ม่วนม่วนจ้าผู้ใดทุกข์ยากลำบากจังใดก็มาเด้อจ้ามาเลี้ยงควายซอยกันจ้า
เอาไหม
ควายแลนกับแลน
แดนก็พอวัดเหมือน
เพี่
บอดเอาขาใส่มัน
ไปแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วสิไปนอนน้ำเขาคอกจ้าบาทนี่ ไปแล้วมันน้ำหนาก้อนเลยผุนเขาป้าเขาโคกเขาหนอนเขาน้งไปพูดแล้ว